สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ที่ได้ลงแปลงไปเมื่อวันที่ 29 นะครับ ของผักคอสนะครับ จะสังเกตว่าใบเขาจะด่างๆ เนื่องจากเจอฤทธิ์แผลงฤทธิ์ของหนอนชอนใบนะครับ แต่ว่ามีคนว่าปลูกไปเลยค่ะ ปลูกไปเลยครับ เพราะว่าถ้าเขาแตกใบขึ้นมาใหม่ก็ไม่มีปัญหา ใบตัวนี้ก็น่าจะหลุดร่วงลงไปเนาะ ก็ถือโอกาสลงแปลงไปเลยนะครับ ได้ 29 30 วันนี้วันที่ 1 ก็ 3 วัน ก็ถือว่าฟื้นตัวดีพอสมควรนะครับ สำหรับกล้าสลัดชุดนี้ อายุกล้าสลัดในถาด 20 วันนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆ นะครับ จนถึงเก็บเกี่ยวนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงแรกนะในการลงแปลงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ